น้องครับผมเดี๋ยวผมจะพาไป ดูต้นไม้ยักษ์ครับผมต้นไม้ใหญ่ครับ อยู่เป็นของลุงครับผมต้นไม้ลุงครับ ญาติพี่น้อง เป็นต้นไม้ ใหญ่มากครับเป็นต้นยาง อายุอาจจะหลายร้อยปีแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับบรรยากาศ ในภาพครับ มาสัมผัสดูกับธรรมชาตินี่ครับ เนี่ย นี่ก็ทางไป บ้าน ก็พอไปไหนครับที่ทำงานแล้ว ใช่ครับผม ไงครับ หลายคนโอบอยู่ครับผม อันนี้ทางไปทาง ไอ้นั่นครับผม ตอนนี้ก็ ฝนตกมาช่วงหนึ่งก็เลย จะไปครับหาทางลงไปก่อนครับผมหาทางไปเบิ่งต้นไม้นี่ครับผม ต้นใหญ่แห้งเลยไฟเบิ่งไกลๆครับผม ว่าหล่นยัง ไอ้ก็เลยว่าเม็ดยางนาครับผม หน้าลุงครับผมหน้าลุง หน้าพี่ไส้ครับผม หาทางลงกันครับ นี่ทางรถเกี่ยว ลงไปจอดข้างล่างครับผมนี่ครับทาง นี่ก็ บรรยากาศครับผม ไฟเบิ่งไกลครับ อายุน่าสิโอ้หลายปีแล้วนะครับผมหลายร้อย แต่ผมเกิดมาผมก็เห็นใหญ่เลยไหมครับ ผมว่าผมสิถ่ายมาให้เบิ่งกับบ่มีโอกาสบ่มี หมายถึงว่า บ่ มันบ่มีเวลมันบ่แม่นว่าบ่มีเวลาครับมันคิดบ่พอครับผม อันนี้ครับผมหน้า พี่สาวครับผมหน้าพี่ชายหน้าพี่สาวครับ พี่ชายพอครับผม สิพาไปเบิ่งครับผม ท่านนี้เขาปลูกต้นไม้หลายครับต้นไม้ ที่มีแต่ต้นยางนาแล้วก็ต้นไม้ธรรมชาติครับ สิพาไปเบิ่งไกลๆครับผมพาไปย่างเบิ่งไกลๆ ใหญ่มากเลยครับโอ้ เบิ่งใกล้ๆแน่เบิ่งใกล้ๆบ่ปานใดครับผมเข้าไปไกลๆนี่โอ้ใหญ่เลยครับ นี่ครับเพิ่นก็ไถไว้แล้วครับผมท่านนี้เพิ่นบ่ทันไถ ไถแต่ เพิ่นครับผม เนี่ยก็แม่นต้นยางนาคือกัน ก็มีแต่ของเพิ่นแหละครับเพิ่นปลูกไว้ เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆครับผมพี่น้อง ว่ามีหน่วยบ่ ไถพี่น้องเอ้ยฮ้อนๆก็อีหลีดออก ไถอีหลีด นกกระเจ้าครับผมนกกระเจ้า เจ้า บรรยากาศดีครับพี่น้องครับ ทำไมเป็นไหมยุ่งสำเนียงเนาะพี่น้องโอ้ยจังเลยครับผม นี่ก็เขาก็มาให้หลายแสน ให้เพิ่นหลายแสนเลยเพิ่นบ่ขายครับผม เพิ่นสิเอาไว้ให้ลูกให้หลานครับ ก็มาให้หลายหลายหลายแห่ง เกิดมากก็เห็นเลยครับผม ใหญ่ดี จึงคืนครับผมนี่แหละ ต้องดิ่งเลยครับผมโอ้งามแห้งหา บ่มีหมอกตีเลยครับผมสวย สวยคักเลยครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ โอ้ งามครับผมโอ้ สองต้นอยู่ไกลๆกันเอง นี่แหละครับผมติดกันเลยครับผม ใหญ่อีหลีใหญ่อีหลอครับผมพี่น้อง ไม่พี่น้องเบิ่งที่ละ นี่ อันนี้ก็ใหญ่คือกัน แต่นี่ใหญ่กว่าครับผม หนึ่งสองสามยางนาสามต้น ต้นบกใหญ่ โอ้ เขาเก็บบักทั่วแล้วตัวครับทั่ว พี่น้องใหญ่คักเลยครับพี่น้อง หน่วย ใส่หน่วย บ่ เบิ่งครับพี่น้องโอ้นั่น เดี๋ยวสิซูมมาไกลๆพี่น้องซูมเข้าไป เป็นที่อาศัยของ ฝูงนกฝูงกาครับพี่น้องครับโอ้ใหญ่คักเลย มีจัก100ต้นพี่น้องเอ้ยจังเลยพี่น้องเอ้ยทำไมมีจัก20-30ต้นอยู่ให้อยู่หน้านี้ คักเลย ของพ่อใหญ่ โอ้ผู้ใดนะ พี่น้องพ่อใหญ่ครับพี่น้องจักคนโอบนี่ พี่น้องใหญ่คัก จักคนโอบเลยพี่น้องอู้พี่ อันนี้หนึ่งคนโอบแล้วหนึ่ง สอง สอง โอ้สองแล้ว สามโอ้ สี่ โอ้หาหกคนโอบครับประมาณ หาคนโอบหกคนโอบ ต้นนี้ว่าใหญ่แล้วต้นนี้ก็ใหญ่คือกัน ใหญ่อะไรกันครับ เบิ่งที่ละครับโคน โอ้สุดยอดครับผม เฮ็ดก็ออกทางนี่ตรงนี้ใช่ไหมว่าเป็นอันนี้ครับผมขนาดอยู่ในงานหน้าเลยครับเป็นหน้าโน่นครับ เนื้อต้นใหญ่เลยครับ นี่ก็ใหญ่ครับผมโอ้ โอ้ จังอีหลีครับผม ตรงน้ำ ต้นตรงเลยครับผม ตัวนั้นก็ใหญ่ พี่น้องเอามาฝากครับ โอ้ งามครับเลยพี่น้อง ครับพี่น้องเดี๋ยว สิพาขี่รถ นะครับผม อันนี้เอาไว้พ่น เอาไว้เห็ดอันนี้ต้นแมงข้ามอยู่ครับผมแมงข้ามมักอยู่ต้นนี้ แมงข้ามมักอยู่ครับ มือนี้แหละครับขนาดปลูกไก่กันต้นใหม่ก็ยังอยู่เกื้อกูลกันครับผมใหญ่น้ำกัน ใหญ่ไปด้วยกันเลยครับ ต้นตาลก็มีครับผมต้น ประดูก็มีต้นประดูก็หลายครับพี่ บรรยากาศมาเท่าครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับ โอ้ นะครับผม ท่านประธานไทยครับผม เอาไว้ คารามงัวไว้ปลูกงัวครับ ปลูกงัวปลูกกล้วยครับ ต้นเขียวงามครับ เบื้องนี้แหละครับพี่น้อง อลังการพี่น้องอลังการมากเลยใหญ่มาก นี่ใหญ่กว่านี้ป่ะครับผม นี่ใหญ่แห้งครับโอ้โหใหญ่ครับ เต็มจอขนาดถอยออกมาบอกยังใกล้เลยครับผม ถอยออกมายังใกล้แล้ว ต้นใหญ่ครับเลย โอ้ บรรยากาศครับผม การผมไปเบิ่ง ดูในให้ถ่าย ตัดต่อครับผมถ่ายยาวครับผมเปิดตัด เบิ่ง เต็มสวนมาเลยครับ มีแต่ยางนา เป็นปลูกไว้หลายต้นเป็นหลายสิบยี่สิบต้น ไก่หลายครับไก่ ครับผม ปลูก เงินพี่สาวครับ โอ้ทุเรียนเพิ่นยังมีอยู่ครับผม ต้นทุเรียนครับผมประเทศไว้สูงครับ ทุเรียนของเพิ่นครับทุเรียน บรรยากาศ ทุเรียนเพิ่นก็งามอยู่ เบิ่งครับทุเรียนโอ้ มีใต้นำครับต้นใต้ครับ เบิ่งบรรยากาศครับผมมันไปใส่ครับ โอ้ทางนั้นไปหน้าเลยครับไปหน้าบ่ ครับผมครับ อันนี้ก็เฮือนเลยครับเบิ่งแต่ละเฮือนข้างใน มีแต่หลังใหญ่ๆเฮือนงามครับ เฮือนเฮือนมีแต่หลังใหญ่ๆมั้ง เฮือนโอ้ เฮือนหลังงาม เฮือนมีแต่หลังงามๆครับพี่น้องเอ้ยนี่วัดตัวอย่างครับผมข้างในมีแต่ป่า เพิ่งจะครับผมปลูกต้นไม้ต้นไร เชี่ยวเลย ทางเขาวัด โอ้ ทางเข้าวัดร่มรื่นแห้งเลยเบิ่งป่าที่ไหน เดี๋ยวถอยเบิ่งทางเข้าวัด เบิ่งครับเบิ่งที่ละครับผมร่มรื่นส่ำใดครับร่มรื่นมีแต่ต้นไม้เลยครับ ปลูกต้นไม้ต้นไรเลยนะครับผมโอ้โหมีแต่ต้นไม้ นี่สาร นี่ครับเฮือนผู้ใหญ่เก่าครับผม บ้านหลังเก่า เฮือนเพิ่นใหญ่เสา16ต้น นี่ก็สวนครับผมสวนของผมครับ ให้เบิ่งว่าผมมีเป็นหน่วยบ่ ทางเขา อันนี้ก็ศาลาผมก็ศาลาให้ เป็นทางสาธารณประโยชน์ครับผมเพราะว่าข้างในมีหมู่บ้าน แบ่งกันในกันครับผมมี โอ้นี่เป็นหน่วยอยู่ตัวนี้ ตรงนี้เป็นหน่วยอยู่ครับ ปีนี้ดกคักเลย โอ้ บักมี่หนังครับ พันธุ์เพชรราชาครับผม บักมี่หนัง งาม ครับผมสวนเวลาตกแห้งน้ำท่วมเนี่ย นี่เป็นห้องระบายอยู่ ระบายน้ำต้อง นี่ครับทางดีมากเลย